สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์ ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบเอ็ด ของสหรัฐครับเอ่อข้อมูลหลักๆ เราจะอิงจากบทความชีวประวัติบนเว็บ history dot com นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นบุคคลที่เรื่องราวน่าสนใจมาก ๆ คือมีทั้งช่วงที่ได้รับการยกย่อง แล้วก็เอ่อช่วงที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลย
ครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ชีวิตช่วงแรก งานด้านมนุษยธรรมที่คนชื่นชมมาก ๆ จนถึงตอนเป็นประธานาธิบดีที่ต้องเจอกับ Great Depression
ใช่ค่ะ แล้วก็มุมมองต่อตัวเขาที่เปลี่ยนไปตามเวลาด้วยนะ คือเขาเป็นประธานคนแรกเลยที่เกิดฝั่งตะวันตกของแม่น้ำมิสซิสซิปปี
อ๋อ ครับ
แล้วก็ที่น่าทึ่งคือก่อนเล่นการเมืองเนี่ยเขาเป็นวิศวกรเหมืองแร่ที่เก่งมาก แบบว่ารวยระดับเศรษฐีเลยนะคะ
โหจริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มารับตำแหน่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า พอดีพอดีกับปีที่เอ่อตลาดหุ้น Wall Street ล่มเป๊ะเลย
โอ้โห จังหวะแบบนั้นเลยนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ชีวิตช่วงแรกของเขาก่อน เขาเติบโตมายังไงนะครับ
เขาเกิดในครอบครัวเควเกอร์ที่ไอโอวาค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเคร่งศาสนา เน้นเรียบง่าย ขยันอะไรอย่างนี้ แต่ชีวิตก็ลำบากหน่อย คือกำพร้าตั้งแต่เก้าขวบเลย
เอากำพร้าเหรอครับ แล้วอะไรเป็นจุดที่ทำให้เขาเอ่อพลิกมาประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้น
ก็น่าจะเป็นเพราะพื้นฐานครอบครัวส่วนหนึ่งแล้วก็ความมุ่งมั่นของตัวเองด้วย เขาเรียนจบธรณีวิทยาจากสแตนฟอร์ด เป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะคะ
ครับ
จบมาก็ทำงานเป็นวิศวกรเหมืองแร่ เดินทางไปทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็เก่งมากจริง ๆ คือสร้างเนื้อสร้างตัวเร็วมากจนกลายเป็นเศรษฐี
สุดยอดเลย จากนั้นเขาก็แต่งงานมีครอบครัว
ใช่ค่ะ แต่งกับลูเฮนรี่ มีลูกชายสองคน
แล้วจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆ เนี่ย เขากลายมาเป็นเอ่อผู้ที่ทำงานด้านมนุษยธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไงครับ จุดนี้เหมือนจะเป็นภาพจำของเขาในช่วงแรก ๆ เลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงเลย คือช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ ตอนนั้นมีคนอเมริกันติดค้างในยุโรปเยอะมาก
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอ่อที่ดังมากๆ คือการจัดส่งอาหารไปช่วยเบลเยียมที่กำลังอดอยาก
ใช่ใช่ ผมเคยได้ยินคำว่า Hoover Lunches
นั่นแหละค่ะ มาจากตรงนี้เลยทำให้เขาได้รับการยกย่องมากๆ ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าสำนักงานอาหารด้วย รณรงค์ให้คนอเมริกันประหยัดอาหารเพื่อช่วยสงคราม
เหมือนเป็นฮีโร่เลยนะครับตอนนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ หลังสงครามก็ยังทำต่อ เป็นหัวหน้าหน่วยงานบรรเทาทุกข์ ช่วยเหลือยุโรป ชื่อเสียงนี้คือดังไปทั่วโลกเลย
ภาพลักษณ์ตรงนี้นี่เองสินะครับ ที่ปูทางให้เขาเข้าสู่การเมืองเต็มตัว
ถูกต้องค่ะ เขาก็ได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ในยุคประธานาธิบดีฮาร์ดิงกับคูลิช ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย สองสิบ ผลงานก็เยอะนะคะ จัดระเบียบวิทยุ การบิน วางแผนสร้างเขื่อนยักษ์ใหญ่
เขื่อนฮูเวอร์
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อนี้นะคะ แต่เขาวางรากฐานไว้ พอภาพลักษณ์ดีประสบการณ์แน่นแบบนี้ ปี หนึ่งเก้าสองแปด ก็เลยชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีไปแบบถล่มทลายเลย
พร้อมกับคำสัญญาว่าจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้
ใช่ค่ะ สัญญาเรื่องสันติภาพและความรุ่งเรือง แต่ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกแค่ เจ็ด เดือนตลาดหุ้นก็ล่ม ตุ้ม กลายเป็น Great Depression
โห ตอนนั้นสถานการณ์มันแย่ขนาดไหนครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แย่มากค่ะ คือธนาคารล้ม ธุรกิจปิดตัว คนตกงานจากแค่ สามเปอร์เซ็นต์พุ่งไปเกือบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในไม่กี่ปี
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ คนไม่มีงานทำไม่มีบ้าน ต้องไปอยู่รวมกันในชุมชนแออัด แล้วคนก็เรียกที่นั่นว่า Hooverville ซะค่ะ
โอ้โห เรียกแบบนั้นเลยเหรอครับ แสดงว่าคนโกรธมาก โทษว่าเป็นความผิดของเขา
ค่ะ คือโดนหนักเลย เพราะแนวทางการแก้ปัญหาของเขาเนี่ย มันเอ่อมันมาจากความเชื่อส่วนตัวเขาด้วย
ความเชื่อแบบไหนครับ
เขาเชื่อเรื่อง individualism หรือปัจเจกชนนิยมแบบสุดๆ เลยค่ะ คือเชื่อว่าคนต้องช่วยตัวเอง รัฐบาลไม่ควรเข้าไปยุ่งมาก เดี๋ยวจะทำลายระบบทุนนิยม เขาเลยเน้นให้ท้องถิ่น ให้เอกชน ให้พวกอาสาสมัครช่วยเหลือกันเอง
อืม ซึ่งในสถานการณ์ปกติอาจจะฟังดูดี แต่พอเจอวิกฤตระดับชาติแบบนั้น มันเลยดูเหมือน เอ่อ ช้าไป ไม่พอ
ใช่เลยค่ะ เขาถึงกับวีโต้กฎหมายหลายฉบับที่จะให้เงินช่วยเหลือคนโดยตรงเลยนะ ทำให้ภาพลักษณ์เขากลายเป็นคนเย็นชา ไม่สนใจความทุกข์ร้อน ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มมีมาตรการบางอย่างเหมือนกันนะคะ ที่ต่อมากลายเป็นส่วนหนึ่งของ New Deal แต่ตอนนั้นนะคะมันถูกมองว่าน้อยไป ช้าไป ไม่ทันการ
ผลสุดท้ายก็เลยแพ้เลือกตั้งปี หนึ่งเก้าสามสอง ให้กับรูสเวลต์ดักราบคาบเลย
ใช่ค่ะ แพ้ยับเยินเลย หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นนักวิจารณ์ตัวยงเลยนะ วิจารณ์นโยบาย New Deal ของรูสเวลต์ตลอด เขียนหนังสือ เขียนบทความแสดงจุดยืนแบบอนุรักษ์นิยมของเขา
แต่ก็ไม่ได้หายไปเลย
ไม่ค่ะ ก็ยังกลับมารับใช้ชาติอีกทีตอนทศวรรษ ห้าสิบ เป็นคณะกรรมาธิการปรับปรุงประสิทธิภาพรัฐบาล สมัยทรูแมนกับไอเซนฮาวเวอร์ ก่อนจะเสียชีวิตตอนอายุ เก้าสิบ ปีในปี หนึ่งเก้าหกสี่
โอ้โห อายุยืนนะครับ ฟังดูแล้วชีวิตเขานี่มันเอ่อซับซ้อนจริง ๆ นะครับ จากฮีโร่ด้านมนุษยธรรมกลายเป็นคนที่ถูกมองว่ารับมือวิกฤตเศรษฐกิจได้ไม่ดีพอ
นั่นแหละค่ะ คือความซับซ้อนของมรดกฮูเวอร์ คือช่วงแรก ๆ เนี่ยเขาเป็นเหมือนแพะรับบาปของ Great Depression เลย แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนักประวัติศาสตร์รุ่นหลัง ๆ ก็เริ่มมองเขาในมุมที่แบบว่าเห็นใจมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ คือชี้ว่าวิกฤตมันใหญ่และลึกกว่าที่คิด และมันก็ยังอยู่ต่ออีกหลายปี แม้ว่ารูสเวลต์จะใช้นโยบายที่แตกต่างไปเลยก็ตาม
เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งเรื่องความเชื่อส่วนตัวของผู้นำ ประสบการณ์ในอดีตที่อาจจะไม่เข้ากับสถานการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็ความท้าทายของการเป็นผู้นำในภาวะวิกฤต
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ จากที่ว่ามุมมองต่อฮูเวอร์เปลี่ยนไปในภายหลังเนี่ยเออลองคิดดูกันไหมคะว่า นอกจากนโยบายหรือการกระทำของผู้นำเองแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอื่น ๆ อะไรอีกบ้าง ที่อาจจะส่งผลต่อการรับรู้หรือแม้กระทั่งบิดเบือนความเข้าใจของคนทั่วไป ที่มีต่อผู้นำคนนั้น ๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศเจอกับวิกฤตนาน ๆ แบบนั้น
อืม น่าคิดมากครับ เป็นคำถามที่ดีเลยทีเดียว